สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของกินก้นครัวบ้านครูแอนนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูยำปลาสลิดทอดกรอบค่ะ ก่อนอื่นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูแอนและน้องขาวด้วยนะคะ ซื้อปลาสลิดทอดมาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เตรียมผักตามนี้นะคะ หั่นผักซอยผักให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูวิธีแกะปลาสลิดกันค่ะ เราจะใช้มีดนะคะ ทุบสันหลังปลานะคะ ด้านสันหลังปลานะคะ ดูให้ดีนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับด้านท้องปลานะคะ แล้วก็เอามีดทุบเลยนะคะ ทุบแรงๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเนื้อจะหลุดแกะออกมาเองนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อหลุดออกมาเลยนะคะ และเสร็จแล้วเราก็เอามือนะคะ ดึงเนื้อให้หลุดออกมาจากกระดูกหรือว่าจากก้างเลยนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ วิธีนี้ ด้านแรกนะคะ นี่ด้านแรกนะคะ ต่อไปด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราก็จะเอามีดแซะก้างนะคะ ให้หลุดออก แบบนี้เลยนะคะ เอามีดแซะก้างให้หลุดออก แล้วก็ดึงก้างทิ้งไปเลยค่ะ วิธีแกะแบบปลาสลิดแบบนี้ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็ก้างด้านข้างก็เอาออกด้วยนะคะ พอเราแกะเนื้อปลาได้แล้วนะคะ เราจึงเราจะเอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอคำนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาไปทอดกรอบอีกทีค่ะ แกะก้างออกให้หมดเลยนะคะ ด้านด้านหัวด้านหางปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีแกะด้านหางปลานะคะ เราก็เอามีดเลาะเลาะก้างออกนะคะ ถ้าเราแกะก้างด้านข้างออกแล้วก็เราจะแกะก้างตรงกลางตามมานะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ แซะก้างด้านที่หางปลาออกแล้วก็ดึงก้างออกเลย เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เอง แล้วเราก็หั่นปลาเป็นชิ้นพอคำนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะไปทอดกรอบนะคะ ในน้ำมันปาล์มนะคะ อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาค่ะ แล้วก็เอาเนื้อปลาสลิดใส่เทลงไปเลยนะคะ จะใช้เวลานิดนึงนะคะ การทอดกรอบนะคะ ก็มีเทคนิคการทอดเหมือนเดิมนะคะ เราจะทอดจนน้ำมันนิ่งนะคะ มีแฟงมีฟองแตกออกมาน้อยที่สุดนะคะ แสดงว่าปลากรอบแล้วนะคะ อันนี้ยังนะคะ อันนี้ฟองน้ำมันเยอะมากนะคะ อันนี้ยังไม่กรอบนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ ทอดไปประมาณห้านาทีนะคะ เพราะเราใช้อุณหภูมิสูงทอดเลยนะคะ จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ น้ำมันจะนิ่งเห็นไหมคะ ฟองน้ำมันจะแตกน้อยมากนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ กรอบแล้วนะคะ เราจะเอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ เตรียมไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำน้ำยำค่ะ น้ำมะนาวหนึ่ง หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาทิพรสนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ เราจะไม่ทำเค็มมากนะคะ เพราะว่าปลาสลิดของเรา เอ่อ มันมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราจะคนให้ละลายนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ใส่พริก พริกแล้วก็กระเทียมตำนะคะ กระเทียมสดตำนะคะ เข้าไปนะคะ อันนี้ตามชอบเลยนะคะ จะชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ปริมาณพริกกับกระเทียมสดนี่ตามชอบเลยค่ะ ใส่มากก็แซ่บมากนะคะ แล้วเราก็คนน้ำตาลให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วเราจะลงมือทำยำปลาสลิดกันเลยนะคะ เตรียม เราเตรียมเสร็จหมดแล้วนะคะ ในภาชนะผสมนะคะ เราจะใส่ปลาสลิดทอดกรอบลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ผักซอยของเราลงไปนะคะ ใส่ให้ทุกอย่าง ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ อยู่ในภาชนะเดียวกันนะคะ ให้ทุกอย่างอยู่ในภาชนะเดียวกัน เสร็จแล้วเราจะเอาน้ำยำเทลงไปค่ะ เทน้ำยำลงไปเลยนะคะ ก่อนจะเทก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนน้ำยำให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายดีนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ วิธีทำยำปลาสลิดทอดกรอบ สามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะข้าวต้มร้อนๆ หรือจะทานเป็นทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาช้อนคนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ พอคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะจัดเสิร์ฟนะคะ เตรียมจานมาได้เลยนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ จัดเสิร์ฟนะคะในจานที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จัดชิ้นปลาให้สวยงามนะคะ ให้ชิ้นปลาสลิดมาอยู่ตรงกลางจานเลยนะคะ จัดให้สวยงามเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็รสชาติก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานค่ะ อ่า เราลองมาชิมกันเลยค่ะ วันนี้ชิมให้ดูเลยนะคะ ชิมกับข้าวต้มค่ะ วันนี้ทานข้าวต้มกับยำปลาสลิดทอดกรอบนะคะ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ โปรดติดตามคลิปต่อไปเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ